ต้องนี่ครับขมวดสายไว้ตรงนี้ก่อนทีนี้ผมใส่ไว้เหมือนเดิมครับ
เยี่ยมเลยเสือตื่นไม่ทันเยี่ยมเลย
นี่เราก็มาปอกสายครับ แล้วก็ต่อให้มันอยู่ตรงบริเวณพื้นยางนะครับ อย่าให้มันเข้ามาโดนขอบตรงนี้นะครับ แล้วก็ต่อเลยครับ
<laughs> ไม่เคยรู้จักเลยนะ
เสร็จแล้วนะครับเราก็ทำการ พันนะครับ เข้าไป ตัวนี้เราไม่ต้องใช้หัวแรงก็ได้นะครับ เพราะว่า มันอยู่ด้านในนะครับ มันไม่มีปัญหาอะไรครับ พับเสร็จนะครับ เราก็ นี่ใส่เข้าไปเลย ก็ใช้เทปพันสายไฟธรรมดาเรานี่ครับ พันเข้าไป พันให้หนาๆหน่อยนะครับ อย่างน้อยนะ ยาวประมาณนิ้วหนึ่งนะครับ อย่าอย่าพัน
อุ้ยเหี้ยตกใจ
ห่อไว้เฉพาะตรงที่เราต่อนะครับ
ทำไมอะไรอ่ะ
สักสี่ห้ารอบครับผม ไม่ต้องเสียดายนะครับ เพราะว่าตัวนี้ช่วย ป้องกันไม่ให้สายมันเล็ดลอดมานะครับ
โอ้ยเหี้ยนี่ อ่ามันหล่อไอเวส
ทำเป็นตัวเป็นกากบาทอ่าทำเป็นง่ามหนังสติ๊กนะครับ แล้วก็ค่อยพันตรงนี้ครับ ค่อยบิดไป
โอ้ชื่อเหมือนกูเลยอ่ะแต่ติดที่คอข้างหลังกูเป็นคอแล้วค่ะ
ครับบิดให้ อ่า ปลายนะครับ มัน
ไม่ถึงไอ้
เก็บปลายให้เรียบร้อยด้วยนะครับผม แล้วก็ พันเลยครับ
มึง กูไม่มีกูไม่มีตังค์แล้วจ้ะค่ะ
โอเค ปรากฏว่าผมทำตรงนี้ขาดนะครับเป็นสวิตช์
ไม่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 
ก็ไม่มีปัญหาครับ มันขาดเราก็แกะออกมา
น้ำสมน้อยไป
เชื่อมใหม่ก็ได้ครับมันจะมีเดือยนะครับ
น้ำสมน้อยไป
เราใช้ไขควงปากแบนนะครับ งัด งัดสองข้างนะครับ แล้วก็ดัน ดัน ดันขึ้นข้างบน เหมือนครับก็
ที่สุดก็คือปัญหาเรื่องน้ำ
ใช้บักกี้เข้าไปนะครับตรงนี้ก็ต่อเข้าไป
นะครับปัญหาเรื่องน้ำ แล้วรองลงมาก็
ทีนี้ก็เสร็จแล้วครับผม ก็
เรื่องอาชีพ แล้วรองมาอีกก็เรื่องหนี้สิน
กดลงตามเดิมนะครับแล้วก็ใช้ฝาปิดเหมือนเดิม
นะครับฉะนั้นเราก็เลย
เดี๋ยวเรามาเปิดทดลองดูกันครับว่ามันใช้ได้ปกติหรือเปล่าครับ
มาทำกระบวนการทำข้อมูลเรื่อง เรื่องน้ำเนี่ยทั้งดำเนิน